ครับ สวัสดีครับ เอ่อ ผู้เฒ่าเล่นเกมนะครับ อันลุงก็งงเนาะ เขาให้หยังมา แต่เบิ่งแล้วเขาบ่ให้ขายครับ เป็นบัตรตัวนี้นะครับ ผู้ใดรู้ก็บอกลุงได้เด้อ แต่ลุงก็เขาบอกบัตรผ่านนี่แหละ ลุงก็บ่รู้หรอก แต่ขายก็ได้แค่พันห้า แต่ถ้าเกิดราคาเต็มมันหมื่นห้าว่าซั่น แต่ แต่ว่าเขาให้ขายก็เลยพกติดเบิ่งดิ มันสิเป็นหยังก็บ่ค่อยเข้าใจกับเขาหรอก โอ้ย บ่ภาษีภาษา อืม ช่วงนี้ก็ไปเล่นจัดอันดับ ตะกี้นี่ก็เสียวสันหลังนะครับ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับ คงจะไม่เอาแล้วครับ เอาแค่นี้นะครับ อันดับต่ำๆก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าลุงแล้วก็แค่ต้องการทรัพย์สินก็พอแล้วครับ เอ้า ยังล่ะครับ อันมัน มันเป็นจั่งใดล่ะครับ ผมบ่เข้าใจ อย่างน้อนี่เดี๋ยว เริ่มต้นว่าซั่น หึ ไม่สามารถนำ หึ เข้าสู่กองทุนได้ เอา โอ้ สงสัยสิบ่ให้ครับพี่น้อง ผมไปเอาการ์ดตัวนั้นมา ผมก็นึกว่ามันให้ผมมาเฮ็ดหยัง ผมก็บ่รู้ดอก อืม ได้ เอาละเชียว เอาละเชียว โอ้ บัตรกองทุนหมู่บ้านว่าติว่าติ <laughs> บัตรกองทุนว่าซั่น เจ้าของก็บ่แฮ่งบ่รู้เรื่อง <laughs> ตาก็บ่ดี อ่านหนังสือก็บ่ค่อยเห็น ต้องใช้แว่นขยายเบิ่ง เออ ก็เลาว่า มันเอาใส่ มันใช้สิทธิ์หยังวะ อืม อ่ะ แม่นอีหลีแหละ คงสิแม่นอีหลีอะพี่น้องเอ้ย เขาบ่ให้ผมใช้ เขาให้พกไปก็บ่ให้ครับ อืม ช่วงนี้ อาศัยเกาะเขากินหน่อยนะครับ ตอนแรกว่าจะเกาะเขากินครับ เป็นกาฝาก พวกก็แตกเป็นสองทางครับ แตกกันส่วนๆเลยครับ ไปคนละทิศคนละทางเลย เรื่องพุทธบักอันนี้ก็ย้อนหลังไปอีก โอ้ ย้อนหลังนี่ ถ้าเจอกับกลุ่มสังหารนะครับ มันโอเคครับ ถ้าย้อนหลังแล้ว มันปลอดปลอดรอดปลอดภัย ปัญหาคือตะกี้เกิดตรงกลางๆเลยครับ ไปหน้า ไปหน้าแล้วก็คือทุกคนสิมาร่วมกันตรง ตรงกลางๆไหมครับ ตรงสะพานลง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย เอ้า มันเป็นอย่างหรือเปล่าวะ เนี่ย เอ้า อย่างหรือเปล่าวะ เอาผิดพลาดกันหรือเปล่าวะ ครับมูไปแล้วครับ เพื่อนไปทางนู้นครับ แล้วเราจะหน้าแหลมอยู่นี่แหละครับ เด้อ งงเลยครับมาถึงพวกแตกเป็น ขนานกันเลยครับ เอาไงดีครับ เราไปนี่ดีกว่าครับ เบิ่งเบิ่งสถานการณ์แล้วไปข้างหน้าเราเจอ ทีมนักฆ่าพอดี มาเก็บของอยู่หลังนี้ แม่มีข้างๆครับเสียงกุ๊กแคบกุ๊กแคบ ให้เพื่อนมัน นี่ไปก่อนนะครับ สถานการณ์มันเป็นคนละเปลี่ยนไปแล้วครับ บางคนอาจจะมาสองคนในทีมเดียวกัน แล้วก็มาหากลุ่มสุ่มนะครับ ผมผมที่เคยเล่นกับน้องเขานะ สองสองราคาเท่าไหร่นะ แต่มี ได้ยินเสียงมัน สองร้อยบาทโอ้พี่น้องเอ้ย เรียกครับ ว่าจะไม่ง้อกันครับ นี่เรียกครับ ลุงก็ งอนนะครับ เชื่อ เธอจะไปกับเรื่องเธอสิจ๊ะ ฉันก็จะหา ตูดดักมันไปเรื่อยๆ อย่างน้อ เอากุญแจเลย อันโมนี่ได้กุญแจอยู่เลยเด้ ก็บ่รู้ดอกว่าเป็นหยัง แต่เขาให้มากก็ดีละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอเช็คแผนที่ไปนึงนะ ว่าพวก เพื่อนฝูงกันอยู่ไหนบ้าง เข้าอยู่พี่เลยครับโอ้โห ไปเลนกลางครับไปสมทบเลนกลางดีกว่าครับพี่น้อง ลุงอันนี้ยินเสียงเรียกเขาแคกเขาแคกตะกี้ อย่าเจอบักอะไรไหม วันนี้เขาไปเบิ่งคลิปหนึ่ง มันคือบักเก่ง อาจจะเป็นบักเก่งเพราะว่าอย่าอย่าเจอเก่งแล้วเราอย่าหลงมาเจอเก่งแล้วกันว่าซั่น คือสิบักเก่งว่าซั่นมันคือเก่งเป็นเป็นอันคล้ายๆลุงนี่แหละ เขาก็ เก่งครับเก่งหลาย เปิดตัวด้วยนะ เปิดตัวด้วยนะ สร้างศัตรูไว้ตั้งแต่แรกเลยนะลุงนะ ไปทางนึงครับ ไปทางนี้ดีกว่าครับเมื่อกี้ไปสร้างศัตรูไว้แล้ว อย่าว่าลุงเด้อบักหลาเด้อลุงก็อยากตัวมาขาเข้า เห็นแต่ใส่หมวกกันน็อกแดนดุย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 อยู่หมวกเหลืองๆ อย่างเนาะ ไป เรือทลาบาร์บี้ครับ
Secure the perimeter.
อ๋อ อยู่ในนี้ครับคนหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มีมาแล้วครับเปิดรับโชคของขวัญไปแล้วครับ ไม่รู้ว่า เป็นหมูหรือจ่า โอ้เสื้อเกราะเฮ้ยสวยด้วยเฮ้ย ไม่ เสื้อเกราะตัวนี้คือ อืมพวกตัวบูจากคุณขาเด้นี่ ของดี เข้าว่า ข้างในนี่ก็จะมีเด้คนหนึ่งตะกี้นี่
Search the area for threats.
เออ บ่เข้าไปดอก บ่เข้าก็ได้ กูจะไปตามทางของกูละ อืม อือฮึ ไม่ได้เก็บนานแล้วครับ ครับส่งครับ
Secure the perimeter.
เอ๊ะตาบ่ค่อยดีด้วยดิ ร้อยกว่าบาทบ่ที เท่าไหร่วะ ตาก็บ่ดีเว้ยโอ้ย ใส่แว่นขยาย ร้อยกว่าบาทเพิ่นว่า บ่เดียวร้อยกว่าบาทถึง หนีตายก่อน ที่ไผมาเก็บยังล่ะตรงนี้ อืม ก็ยังดีเว้ย ไป โอ้ข้างหน้าพอดี พ่อครับ อืม บ่อยากมีเรื่องหรอก ตะกี้เห็นตั้งสองสามคน
That's a gun.
โอ้ย เอาจักเทื่อเถอะ เออ โอ้สองแม็กเลย โตคือเล่นเฮาหนักแท้วะ บ่ยอมตายจักเทื่อเว้ย อ้าว มีซ้ำซ้ำเติมอีกครับ แผนกซ้ำเติมอีกแล้วครับพี่น้อง ฝ่าวเด้อพวกข้างหลังผู้ใดแล่นผ่านมากะ เป็นลุงไว้จักคนนะเด้อ บ่ฆ่ามันก็สิมันแล่นดักตูดกูอีกอะ ก็บ่แม่นธรรมดาเด้พวกนี้ หมูหมากาไก่ครับ ของเรามีพื้นที่เก็บอีกหน่อยนึงครับ แต่ถ้าเสื้อเกราะออก บอกไปก็จะได้ก็ได้แต่ขอหนึ่ง คันบ่เอาก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ แชร์ครับเอ้ยระเบิด ไปข้างหน้าครับ มา ทางไหนน้อเดี๋ยว แต่หัว ที่โดดเหี่ยงโอ้ เอาผู้เด้อ โอ้ แล่นเร็วๆสิกูว่าแฝงแล้วบักห่านี่ โอ้ อืม โอ้ยเว้ย เฮ้ย โอ้ยมาเรื่อยๆเว้ยเฮ้ย น่าจะโดนนะครับ น่าจะโดนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฝ่าเด้อ โอ้ แง่เว้ย อึมครึมเลยเว้ย ยังเก็บบ่เบิดเลยตะกี้ก็ว่า เผื่อจะมีทางเลือกดีๆสมบัติจักหน่อยแหน่ เดี๋ยวเว้ย เอาทางใดกันน้อ ชิบหายแล้ว ขอให้ใช่นะ พวกเดียวกันนะ เอ้ยแม่นโตบ่ล่ะละ โอ้หมูหมูกันหมูกัน แม่นหมูเขายังบ่ได้เข้ามาเบิ่งหรอกตัวเลือกเอาโลด ช้อปปิ้งตามใจชอบหมูเอ้ย ช้อปปิ้งเอาตามใจชอบเลยเด้อ อืม ว่าเขาว่าจะเอากล้องอยู่เลยเฮ้ย อืม อืมบ่ บ่เอาได้ก็ เอาไว้ให้เราก็ได้ อืม อิหยังก็ได้ ไป โลภมากคือเก่ากู คือแล่นขึ้นไวแท้ หึ อิหยังล่ะเหลืองๆเมื่อกี้น่ะ โอ้ย สีทองคือสีทองล่ะบักหลา ช็อกโกแลตตั่วนั่น อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ยาครับสำคัญครับ อืม ยาครับ กระสุน กระสุนรุ่นนี้แมวครับ อืม อืม ยืนคักแต่เรา รู้เด้ว่ายืนจั่งซี้มันอันตราย แต่ก็อดบ่ได้นะ อืม เอาจักหน่อยจักหน่อย โอ้หมู่เราได้ของไปก็เนียนนะเว้ย เงียบปิ๊ด อืมบอกสิรอเจ้าอยู่ตั่ว พ่อใหญ่ รอเจ้าหาขี้เกลือบ่สิว่า โอ้กินขนมจนสิเป็นเบาหวานขึ้นแล้วครับนี่ ขนมก็หลายแท้ๆเฮ้ย ห่วยมันคือจะเป็นของได้ล่อใจดีแท้เลยวะห่วย เอาเอาเอาระเบิดแล้วเว้ย โอ้ ระเบิดก็จั่งใดก็ดีกว่าแล้วเว้ย ข้อยเห็นราคาระเบิดลูกลูกหนึ่งบ่แม่นถูกๆเดะ อันนั้นโอ้ อันนี้ มีราคาดีกว่านะ สองพันกว่าเลยเด้อ อืม เดี๋ยวๆ ไป บ่ฆ่าตายถือฆ่าตายซะก่อน
Something ain't right.
เอา
Eyes open, boys!
หายแล้ว กูเจอหมู่มันแล้วเอาอีกแล้วตรงนี้เคยโดนมาแล้ว แต่มันหมอบซื่อๆครับผมบ่แน่ใจว่ามันตายเปล่า ทางดีๆเก็บก่อน อยากจะระเบิดครับเดี๋ยวถ้ามีระเบิดหยัง เคลียร์ก่อนเว้ย เอาเว้ย ยังไม่เห็นร่างไม่ถือว่าตายครับ แฝงอำมหิตครับ ชัดเจนแน่นอน รอกูแน่สู กูเจอบักแฝง
Not good. Watch out, boys!
เอาล่ะมึงสิฆ่ากูหลายแท้ผู้อื่นบ่มีไผฆ่าบ่ห่วย
Open fire!
มึงวางหลายปานนั้นกันบ่วะโอเค กูเฮงสิเจอแฝงมันมาล่ากูนี่มัน กูฆ่าหมู่มันไปนี่ สงสารกูเถอะ กูไปด้วยหรอกสุดกอกูก็ระดับถึกๆอยู่หรอกมึงก็สิมาเอาหยังกับกูแท้ พวกมึงก็ได้ เออไว้กูมีโอกาสไป สร้างเนื้อสร้างตัวนะไปแล้ว แน่ภาพกระตุกอีกแล้ว ไม่รู้นะครับด้วยตาหรือยังไงก็ไม่แน่ใจ ตะกี้มีความรู้สึกเหมือนจะเห็นคนหนึ่งครับโผล่ครับ โอ้เว้ย อย่าบอกว่ามันปล่อยพวกแฝงตรงนี้กัน บ่เหลือหยังเลยข่อย โอ้คักแท้วะ เอ้ยบักนี่มันไปไสวะ สีม่วงไปแล้วยาวแล้วสีม่วง ยุงก็กัดเว้ยโอ้ยญาติเสียงพัดลมมันเข้าไป รบกวน ในคลิปก็ต้องทนครับ ยุงก็กัด อืมเดี๋ยวฝ่าลุ่มกูมึง ผมว่าหมู่เฮามันกวดมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ อ๋อเออนั่นบอกว่า ไม่มีควรครับ ไม่มีควรครับ โอ้ บ่ค่อยได้เว้าลาวเลยเว้ย มันเจ็บกกลิ้นนะ เว้าลาวหลายเจ็บกกลิ้น อืม หมู่เฮาคือสิมาค้นเต็มที่แล้วเบิ่งแล้ว นี่ก็เก็บดีแท้ ย้านแต่เขาบ่ขาว เอาไปก่อนเนาะ มาวัดกันอีกทีหนึ่ง ว่าสิรอดบ่ โอ้เจอแบบบักเก่งที่ว่าเป็นยูทูบเบอร์แม่บักห่านั่น โอ้มันเอาตายทีเดียวพี่น้อง ยังมีโกนบ่ มีโกนติ อันนี้ถือแน่นอนมีโกนแพง แต่เหล็กก็ราคาดีครับ กระป๋องนี้ประมาณพันกว่าครับ อันนี้เท่าไหร่ล่ะ อันนี้เดี๋ยวค่อยเบิ่งเด้อ ตาข่อยก็บ่ดีเยอะ โอ้ อันนี้เก้าร้อย อันนี้เท่าไหร่ล่ะ ไว้พันกว่า อืม ไปแล้วครับ เห็นแล้วพี่น้อง อืมจัดกลับแล้ว ตายตามหนาแล้ว อยากจะพวก ยูทูบเบอร์ คนจริงๆมารักขาย ลุงบ่ค่อยมีทรัพย์สินหรอกเด้อจะมาขายลุงเถอะ เขาก็เก่งอีหลีเด้พี่น้อง เบิ่งเขาโอ้ขาพวก นักฆ่าแบบเฮานี่ ทีละสองทีละสามเขาฆ่าเป็นว่าเล่นเลย เขาเล่นเน้นดักฆ่าครับเขาบ่ต้องลงทุนแล่น แต่ความรู้สึกลุงก็บ่ค่อยมักอะนะ บอกตรงๆคือ เหมือนเขาเรียกว่า กิน อะไรยังไงกินแรงหมู่นะ แต่อย่างคนเฮากว่าจะได้มาทรัพย์สินนี่ลำบากเด้ ต้องเสี่ยงต้องสู้เสียยงเสียยาเสียกระสุนไปเยอะ มันเล่นมาฆ่ากันเองสิมันมันก็เลยเฮ็ดให้บ่สร้างสรรค์นะนะ บ่ได้ว่าตั้งใจว่าเขาหรอกแต่ว่าการเฮ็ดแบบนี้โอเคมันบ่ผิดดอกแต่ว่ามัน โอ้ขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ที่รอดไปได้ เดี๋ยวพอดีลุงต้องรายงานตัวอีกจักหน่อยนึง ขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชม เอ่อ พยายามสิพยายามดึงตัวตนกลับมานะครับเพราะว่าบางที่เอาเรื่องคนเรื่องผีมาคิดหลายอย่าง มันก็ทำให้ขาดความสนุกครับ โอ้หมู่เฮาก็ ตายไปหนึ่งครับ ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ได้ปืนดีๆมาอีกกระบอกครับผม อันจะว่าลุงเด้อลุงก็หาเก็บของแตกไปเรื่อยๆแล้ว ให้อภัยลุงเด้อลุงอาจจะบ่ได้เก่งกาจไปตามที่ต้องทุกๆคนหวัง เนาะเล่นไปเรื่อยๆเล่นอ่าเพื่อให้คนที่บางคนที่เขายังไม่เคยเล่นได้ได้มีโอกาสได้ดู นะครับแต่คนที่เขาเก่งๆอยู่แล้วก็ มีความสามารถเนาะ มันลุงก็ไปเรื่อยๆเด้อ ครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ